ออกคันนี้กับเราในราคา 900,000 กลางๆ กับ TOYOTA HILUX REVO ROCCO 2.4 ขับ 2 Double Cab ปี 2023 จะเป็นยังไงไปดู เครื่องยนต์ดีเซล 2.4 ลิตร ชุดแต่ง ROCCO รอบคัน เท่ตั้งแต่หน้าจรดท้าย กระจังหน้าสีเทาดำแบบ signature ไฟหน้า bi-beam LED พร้อมไฟ DRL ขับกลางวันหล่อไม่แพ้ใคร ภายในเป็นเบาะหนังสีดำสปอร์ตสุดๆ เบาะปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับ จอสัมผัสใหญ่มาพร้อมบลูทูธและ USB คันนี้มาพร้อมกล้องรอบคันด้วยนะ แถมเป็นระบบเกียร์ 6 สปีดขับนุ่มๆเลย พวงมาลัย multifunction มาพร้อม cruise control ช่วงล่างนุ่มหนึบไม่กระเด้ง ระบบความปลอดภัยครบครัน คันนี้ก็ถือว่าไมล์กลางๆ เมื่อเทียบกับปีการใช้งานและการจด คันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวมาพร้อมกุญแจสำรองยางอะไหล่คู่มือ ชุดเครื่องมือ แม่แรง เรียกได้ว่าครบมากในราคาแค่ 900,000 กลางๆ ใครสนใจจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลย